สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มากินตำบักหุ่งเหิ่มเด้อค่ะ พบกับช่องผักบุ้งชาแนลนะคะ มื้อนี้กินตำบักหุ่งเหิ่มค่ะพี่น้อง กินตำบักหุ่งเหิ่มกับผักกระเฉดค่ะ พี่น้องเคยกินผักกระเฉดบ่คะผักกระเฉดจะเป็นนี่แบบนี้เนาะแล้วเราก็ นี่ปึ๊บ ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ เห็นตำบักหุ่งชัดบ่ค่ะ ขออยากเข้ามาใกล้ๆ ฉีกผักกระเฉดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดจะเรียงตัวสวยงาม หลังจากนั้นเราก็ รูดเลยเด้อค่ะ แซ่บ ออโต้กินไหม กินไหมครับ ส้มตำ มากินกับคุณป้าเลย
เดี๋ยวไปปักกระสิ
นั่งตรงนี้ไหม สวัสดีครับก่อนเลย
ครับ
แกะได้ไหม อ่ะคุณป้าแกะให้ อ๋อโต้แกะได้แล้วเอาโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยหุยเก่งมากเลยเอาหนูรูดสิรูด รูดเป็นปะ
เป็นอยู่เคยละ
เคยแล้วเหรอ อ่ะรูด เธอมาใกล้ๆมารูดใกล้ๆ ไหวไหม เผ็ดไหม ผักกระเฉดเนี่ยก็เก็บจากข้างบ้านเด้อค่ะ ส่วนบักหุ่งเหิ่มเนี่ยค่ะอยู่สวน เดี๋ยววงสายกล้องไปให้เบิ่งอยู่สวนข้างบ้านเด้อค่ะต้นบักหุ่ง
ขโมยจากป้าข้างบ้านเด้อ
<coughs> เม็ดสวยมากเลยค่ะ บักหุ่งเหิ่ม เติบมาค่ะ <laughs>
สวัสดีครับคุณผู้ที่ ตรง
ข้างหลังเพิ่น
ไป
กำลังกินผัดเผ็ดหมูป่าเด้อค่ะ ปังกินตำบักหุ่งนำน้าบ่
บอก
เผ็ดแซ่บนัวนะคะ ลงตัวมาก เออรูดแบบนั้นแหละ <laughs> ได้ไหม
รู้ใช่ไหม
รูดแบบนี้ อย่างนี้ใช่ไหมมือหนึ่งจับอย่างนี้ ใส่ตรงนี้ แล้วก็จับนี้ไว้ แล้วก็ดึงลงข้างล่าง
เออ
ถูกไหมใกล้กล้อง แล้วก็รูด ไม่ใช่เอามือจับ อย่างเงี้ย แล้วก็รูด <laughs> รูดได้หมดไหม <laughs> เอาอีกบ่ แซ่บมาก แซ่บนัวอร่อยถึงใจ เม็ดเรียงตัวสวยๆนะคะ ผักกระเฉดธรรมชาติจ้ะ แซ่บมากเลยค่ะพี่น้อง สิเบิดแล้วค่ะ แซ่บบ่
แซ่บครับ
อ่ะ มองกล้อง แซ่บครับ
แซ่บครับ
<laughs> โอ้
จะเอาไปลง YouTube หนูด้วย
เหรอครับ โอเคค่ะพี่น้อง ตอนนี้เผ็ดแฮงค่ะ พี่โตเผ็ดแฮงบ่
เผ็ดครับ
แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวมีเมนูอีหยังแซ่บๆ เดี๋ยวผักบุ้งสิเอามาฝากเพื่อนๆ พี่น้องป้องปายทุกสู่คู่สู่คนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย